มากันแต่เช้าจังเลย
ให้ทิปกันหน่อย
ครับ มา
อ่ะเอากันครับพูดถึงวันนี้หน่อยกิจกรรมเราทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนนะครับก็มาที่งานแฟนต้าเฟสนะครับก็เป็น งาน festival นะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับของแฟนต้านะครับก็วันนี้เราสองคนก็ได้มีโอกาสร่วมงานด้วยเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมีกิจกรรมบนเวทีนะครับได้เล่นเกมนะครับกับแฟน
ครับ ใช่ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราไปขึ้นเวทีเลย
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะเป็นคอนเสิร์ตแต่ว่ามันก็
อ่ะ
ใช่
ไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตครับ มีอาหารด้วย มีเกมด้วย มีแฟชั่นด้วย ก็มีหลาย ๆ อย่างเลยแฟนต้าวันนี้เขาแบบยกกำลังมาให้ทุกคนเลย ไม่ได้มีแค่วันนี้นะครับ มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งด้วย
ใช่ครับ
อย่างออฟกันเราปักหลักที่กิจกรรมไหนเป็นพิเศษไหมคะ
กิจกรรมเหรอครับ เดี๋ยววันนี้เราขึ้นเวทีก่อนปุ๊บไปเล่นเกมปั๊บปั๊บปั๊บพูดได้อีกแล้วปะเนี่ย
ได้
พูดได้เนอะเดี๋ยวหลุดอีกแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวนั่นแหละครับ ไปเล่นกิจกรรมแล้วเดี๋ยวลงไปครับ
มีการมาเจอเบบีของเรา
ใช่
ใช่ครับ
ต้อง
ออฟกันเราคะวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้นะครับก็นะคนเยอะมากครับตื่นแต่เช้าเลยก็เห็นว่าวันนี้ตั้งแต่วันนี้อยากรอดูคอนเสิร์ตด้วยเพราะว่าตอนแต่งหน้าอยู่เนี่ยเราก็ได้ยินว่าหลายๆคนซ้อมกันก็อยากรอดูด้วยตอนเย็น
เขาประกาศ line up แล้วใช่ปะ
ใช
โอเค่โอเค
พูดได้ด้วย
โหน้องๆซ้อมกันดีมากๆเลยครับ
เออ
โอ้ยมีหลายวงเลยอยากดูหลายวง
มีแต่ทอยครับที่ผมรู้นะมีแต่ทอยมีวิสใช่ไหมมีเพอร์เซสมีบัส
มีบาส
หมดยังหมดยัง
ครบแล้ว
สี่วง มีอะไรอีกครับเดอะทอยพูดแล้วพูดแล้วสี่โอเคถือว่าครบครับวันนี้ไม่หลุดแล้วครับ
ก็เดี๋ยวไปแล้ว
มารอดูใครเป็นพิเศษอะไรยังไงไหมคะ
ดูใครเป็นพิเศษเหรอครับ
ใช่
ให้กำลังใจน้องๆบัสแล้วกันครับเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะต้องเจอเตครับก็ให้น้องๆเตรียมตัวไว้ให้ดีแล้วกันครับเตรียมตัวรับมือให้ดีครับ
กันล่ะคะ
ครับ
ไม่ทำไมเราไม่ยกขึ้นล่ะ
ชอบหลายวงเลยครับ
ทุกคนเลยเหรอ
ทุกวงเลยก็มาให้กำลังใจทุกวงไง
ให้กำลังใจทุกคน
ถ้ามีโอกาสได้อยู่ถึงเย็นอะไรเงี้ยก็อยากดูทุกวงเลย
ครับผม
มันไม่ยกทุกคนเต้น
คิดว่าน่าจะอยู่นะรอดูรอดู
โอเคงั้นฝากชวนแฟนๆมาเที่ยวหน่อยเพราะว่ามีวันนี้และพรุ่งนี้ด้วยเนาะ
กู
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนต้าเฟสนะครับที่ทุกคนจะ
ไม่เป็นไรนี่ไง
มาแล้วก็มาร่วมสนุกกันได้หลากหลายกิจกรรมมากๆเลยนะครับก็มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับแล้วพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีอีกศิลปินอีก4วงใช่ไหมครับ4หรือ5พรุ่งนี้
ไม่ยกขึ้นแล้ว
รู้ไหมครับ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับก็มาได้แล้วก็ฝากแฮชแท็กของแฟนต้าเฟสด้วยนะครับ
เยอะแยะมากมายไปหมด
ใช่ครับ ครับ
ไม่
จากอะไรนะ ก็เดี๋ยวมีงานใกล้ๆนี้
ครับ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าผมว่าปีนี้จัดเต็มแน่นอนครับ แล้วก็มีเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ใช่ยาวถึงปีหน้าเลย
ครับผม
อันนี้ไม่แน่ใจ
อ่ะอันนี้ต้องรอดูต้องรอดูครับสิ้นเดือนนี้น่าจะได้รู้กันว่ามีหรือไม่มีครับ
ใช่ ใช่มารอลุ้นพร้อมกันว่ามีหรือไม่มี
ใช่
วันที่เท่าไหร่นะคะ
คุณได้ไปต่อหรือไม่
วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่นะข่าว
วันที่ผมได้พูดไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปรอดูเอาแล้วกัน เพราะว่าหลังจากนั้นผมก็ อ๋อ
อ่า
ไม่เห็นว่าเราหลุดอะไรไปหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงมาเลยครับ ตรงมาทันทีตรงมาทันทีครับ
อ่า ความรู้สึกที่เห็นเบอร์โทรเข้าแบบเป็นยังไงบ้าง
เอาแล้วกูเออเอาแล้วกู
เอา คือเขารู้เลยเหรอว่าเรามีความผิด เขารู้เลยเหรอ
ก็เขารู้ครับเขาเห็นจากในโซเชียลต่างๆ ครับว่าเฮ้ยเราไปพูดอะไรอย่างนั้นครับ จริงๆเราต้องโดนทำโทษด้วยครับ แต่เขาบอกว่า ไม่มีทางรับหรอก
อ่า
ไม่มีทางรับหรอก
เป็นทันบนไปก่อน
ใช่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 ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรมันหลุดออกไปแล้วครับ เราก็ไปแก้อะไรไม่ได้เนาะก็เลยบอกว่าเออพี่ชายครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับ ไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าผมบอกว่าคลิปไปอย่าลงอย่าลงอ๋อมันไลฟ์อยู่
ใช่ วันนี้ก็ไลฟ์นะ
ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดสำหรับวันนี้เลยครับ อย่าลืมมาเที่ยวแฟนต้าเฟสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เจอกันครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวคอยดูครับ
แล้วน้องกันมีกลัวหลุดอะไรบ้างไหมเราเก็บความลับเก่ง
กันไม่ค่อยพูดไงครับ มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยรู้
ใช่ครับ
ก็หันไปมองเฉยๆว่าอุ๊ยอะไรเงี้ย
ไม่แต่
แต่ก็ยังไม่แน่ไม่รู้ว่ากันได้ไปหรือเปล่าเลย
ไม่แต่ว่าอยากรู้ว่าเขายังไม่พูดกันออกไปเหรอครับ ยังไม่มีใครรู้กันเหรอ
อย่าง
อ๋อ
และตอนนี้รู้หรือยังครับ รู้กันหรือยังครับ ยังไม่มีใครรู้หรอ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เหรอครับ
ทุกคน acting เนี่ย
มันยังไม่มีภาพโปรโมทเลย
ไม่รู้ป่ะ ไม่รู้จริงๆเหรอ
ใช่
เอางี้ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ทำตัวให้ว่างแล้วกันมาที่ผมพูดไปอะทำตัวให้ว่างๆแล้วกันคุณพี่ นะครับ เพราะว่า
อันนี้แหละ
อันเนี้ยแหละ
วันเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจริง แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าวันนั้นจะมีใครไปบ้าง
ใช่แล้วเราไปในฐานะงานอะไรด้วย อุ้ยหลุดออกแล้วไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่า มีความยิ่งใหญ่เซอร์ไพรส์แน่นอน
อุ้ยไม่รู้ไงเพราะยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ไปหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้ acting
ยังไม่ได้บอก
acting ประสบการณ์10 ปีบวก
เฮ้ย ขออัปเดตนี้หน่อย Break Up Service ได้ไหมครับ Break Up Service ตอนนี้ถ่ายไปถึงคิวที่ 25 แล้วครับ ก็ใกล้จะจบแล้ว ก็อยากให้ทุกคนแบบรอดูได้เลยปีหน้า เพราะว่า โหแต่ละซีนที่เล่นไปมันแบบดีมากๆ มันแบบเบียวมากๆ แล้วก็น่าจะมีความ comedy สูงมากๆครับในเรื่องนี้ครับ แล้วก็แต่ละตอนเนี่ยมันก็จบไปตอนด้วย อยากให้ทุกคนได้ดู เอาอีกแล้วเหรอ ก็ สนุกมากๆครับ ผมว่ามันจะเป็นแบบซีรีส์ที่ทุกคนน่าจะดูแล้ว ผ่อนคลายชีวิตได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ท้องขึ้นมันเครียดเนาะ
น้องกันเองช่วงนี้ก็มีถ่าย
อะไรนะครับ
ช่วงนี้ก็มีถ่าย
ใช่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเดือนนี้มีถ่ายน้อยมากอะไรเงี้ยเพราะว่าคิวแต่ละคนแล้วก็เหมือนปอนเนี่ยเพิ่งได้ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ได้รับเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยต้องแบบว่าซีนต่างๆก็อาจจะแบบมีลงบ้างเพราะว่าแต่ละซีนก็จะแบบโหดหน่อย
ก็ถ่ายกันหนักขนาดไหนถึงขั้นเขาแบบเลือดตกยางออก
คือวันนั้นเป็นวันที่กันอะได้กลับกอง กันถ่ายตอนเช้าแล้วปอนก็มีถ่ายต่ออย่างเงี้ยแล้วปอนก็เป็น ซีนนั้นน่าจะเป็นซีนที่วิ่งมันต้องวิ่งแบบตามซอยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็วิ่ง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 แล้วไปแล้วเหมือนแบบเหมือนจะล้มแล้วก็เลยมือก็เลยพลาดไปโดนตะปูอะไรเงี้ยแล้วก็เลยฟลุ๊ปอย่างเงี้ย เย็บเลย แบบเยอะมากแล้วเหมือนพี่ที่ตึกโทรมาถามว่าปอนเป็นอะไรรู้ไหมเลือดออกตอนนั้นกันนอนอยู่บ้านแล้วกันบอกไม่รู้เลยเลยก็เลยโทรไปถามดิวว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดิวก็เลยเล่าให้ฟัง ใช่ครับก็เครียดหน่อยครับก็มันเป็นแบบว่าวันแก้ตายเนาะ Leap Day ทุกคนก็คือต้องหนีตายต้องใช้แบบต้องช่วยเอาแบบให้ทุกคนรอดด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีเครียดๆหน่อยแต่ก็สนุกดี
แต่หลายคนรอดู character ใหม่ของน้องกันนะคะเรื่องนี้เพราะ character มันแบบท้าทายมาก
ใช่ก็รอดูเลยครับว่าโอโซนจะเป็นไงบ้างกันก็รอลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้
ชื่อโอโซนเหรอ
ใช่ ตอนนี้ถ่ายไปได้ประมาณแบบ
บอกได้อันนี้บอกได้
10 กว่าคิวเองอะไรเงี้ย
แต่ถามไปถามดิวมาแล้วครับ ถามว่าน้องเขาเล่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับดิวบอกว่า เหมือนมากเลยพี่
หรอ
ใช่
เราไม่ได้เล่นแบบเราต้องเป็นในงาน
ก็ผมก็ต้องถามว่า เอ้ยเป็นไงแบบเวลาอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่าเออสนุกไหมเป็นยังไงเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นกองสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยากรู้ว่าเฮ้ยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในกองเขาดีมากเลยครับ ถามเขาเขาก็ต้องบอกว่าดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากถามคนอื่นว่าเออเหมือนดิวเล่นกับกันครั้งที่เท่าไหร่
สอง แต่ก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันหมายถึงว่าเล่นแต่มันก็เหมือนกับเป็นซีนที่ไม่ค่อยได้แบบว่าเจอกันมากอย่าง
เออ
โฮมสคูลอะไรเงี้ยกันก็จะเจอแต่น้องน้องๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เจอดิวอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็มีเจอบ้างแต่ไม่ได้เจอกัน
ครับผม
ใช่น่าจะปีหน้าครับปิดกล้อง
ผมไม่ต้อง
ใช่ ครับก็ ฝากงานของเราสองคนด้วยนะครับว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยตอนนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ฝากงานแฟนต้าเฟสด้วยนะครับพรุ่งนี้เหลืออีกหนึ่งวันนะครับใครที่ได้ดูไลฟ์ถึงตอนนี้ก็ฝากด้วยนะครับพรุ่งนี้มาสนุกกันที่แฟนต้าเฟสนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ปีใหม่
ไม่ plan ไปไหนครับ ตอนนี้ทำคิวให้ว่างรับงานครับ เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าถ้ามีงานก็เป็นเรื่องที่ดีครับ เราก็ไม่อยากไปเที่ยวไหน เพราะว่าต้องไปเที่ยวใช้เงินครับ เก็บเงินดีกว่า
ครับ ตอนนี้ยังไม่มี plan ว่าจะไปเที่ยวไหน
ตอนนี้ผมถ่ายละครหนักด้วยก็เลยยังไม่ได้คิดเลยอะ
เวลาเนาะ
พี่อยากพาไปเที่ยวไหน อยากพาไปเที่ยวไหน
อยากไปไหนคะ
อากาศตอนนี้เย็นๆอยากไปเชียงใหม่ เพราะว่าเชียงใหม่อากาศเท่าไหร่นะเมื่อเช้า
21เมื่อคืนอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าอากาศดีเชียงใหม่อากาศดีไปถามใครมาเหรอ
ดูใน story
อ๋อ โอเคโอเคครับ ขอบคุณครับ
ออฟกันครับกล้องนี้ครับ